สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ <laughs> มื้อนี้มาหาลุงพลมาสาย <laughs> มาสาย รถเข้ามาฮอดสนามบินแล้ว รถก็หลายหลายบ่มีหม้องจอดเลยครับ ก็เลยลงไปบ่ทันเพิ่นเลยครับ อ่า ก็เห็นเพิ่นย่างมาครับเพิ่นกำลังขึ้นรถก็เจอกันครับ ก็เลยโอเค ก็เลยถือ กลับเลยครับ กำลังกำลังจะเดินทางกลับครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ให้กำลังใจ ช่องบ่าวถินกกอกครับผมตอนนี้ก็กำลังลุงพลกำลังเดินทางกลับครับน่าสิไปถวายกฐิน ต้นกฐินต่อบ่หรือจังใดนะครับอ่าลองติดตามมัน รถเพิ่นก็อยู่ข้างหน้าผมอะข้างหน้ารถตู้ข้างหน้าพี่ครับ ผมก็เลยวนออกมาเลยครับ ทางไอจะมีก็ชวนไปกินข้าวจ้าเพื่อจะไปกินทางไหนครับพอดีผม ไอจะมีก็บีบแต่กะ <laughs> บีบแต่ใส่มื้อเช้าใส่มื้อเช้าผมว่าผมก็ มัวแต่ ขายของอยู่ครับก็เลยบ่ได้ยินเสียงบีบแต่เพิ่นจริงๆคือผมบ่ฮู้จักว่าเพิ่นขึ้นเครื่องจักโมงนะครับนะพอคุยกันเมื่อวานนี้คือมันบ่แน่นอนเนาะเพิ่นก็ว่าจักสิได้รถไอ้ได้เครื่องมาตอนใดครับอ่าเครื่องมาเที่ยวใดอ่ามื้อนี้ มีการ มอบปริญญาบัตรหรือหยังนะครับก็เลยแบบ ข้าราชการเพิ่นก็หลายครับอ่าเพราะว่ามื้ออื่นเบิ่งแล้วน่าสิมีไอ้นี่นำไอ้องคมนตรีครับไปเยี่ยม โรงเรียนอยู่บ้านไอ้กนบุญครับผม ประมาณนี้ ครับผมสิขับรถ นำกลเพิ่นสักพักหนึ่งครับอ่า โอเคครับ อย่าไปสนรถเพิ่นเด้อ รถหลายๆครับรถ เจ้าหน้าที่รถตำรวจ ป้ายทะเบียนรถเพิ่นเด้อครับข้างหน้านี่รถเพิ่น สังเกต <laughs> ป้าย จึ๊บ แต่เพิ่นจะไปทางไหนเนาะครับอืม อันนี้ เดินทางกลับแล้วครับ อืม อ่า ครับ อืมเพิ่นออกสายเนาะ เพิ่นจะไปทางไหนเนาะ เพิ่นก็เปิดไฟเลี้ยวอ๋อ อาจจะมีก็บ่มีเบอร์โทรผมผมก็บ่มีเบอร์โทรอ้ายเพิ่น อ่าเพิ่นออกไปข้างนอกก็ออกไปตาม แต่มันไปทางไหนครับ ขับรถน้ำก้นเพิ่นนี่นะครับสัมภาษณ์รถ อืม มันขับรถไวไว โอเคครับ นี่เส้นนี้ก็เส้นเข้าในเมืองครับสกลนครครับ นี่ก็แถวนาคายกิสิวิลาครับ ค่ายทหารครับ มาหาเพิ่นก็บ่ทัน เห็นแต่ก้นไวๆครับก็เลยมาโอ้ย บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้อมื้อนี้ เออ สนามบิน ค่ายกิสิวิลา นี่โอ้ ทางหน้าราชภัฏเมื่อเช้า รถติดอย่างแรงเลยครับ ที่จอดรถก็เต็มหมดเมื่อเช้านี้หาที่จอดรถไม่มีเลยแทบไม่มีเลยครับ มารับไม่ทันแต่ผมขออาสา เป็นอารักขาให้เลยครับ <laughs> เป็นบริการด บริการดครับ ขับรถนำกลเพิ่นครับ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปทางไหนกลับเลยบ่หรือจั่งใดหรือเพิ่นมาเส้นนี้เพราะปกติผมสิขับถ้าผมขากลับผมก็สิออกเส้น ไอ้บายพาสเลยครับ มา บายพาสเลย ผมสิบ่มาข้างในนี่ครับ ก็จะไปพุ่นเลย เพราะว่าเข้ามาข้างในอ่ะถ้าบ่บ่บ่จำเป็นผมสิบ่เข้ามาเพราะไฟแดงเยอะมากครับอ่า ถ้าบ่ถ้าผมบ่มีธุระ ซื้อของหรือหยัง ผมจะบ่ผ่าน เข้ามา โอ้ อัน ครับ บรรยากาศคือสิร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ คือเมฆบ่ค่อยมี จางๆ เมฆไม่ค่อยมี เป็นจางทาง เดี๋ยวเพิ่น มื้อนี้นัดกันกินข้าวหน้าเป็ดนะครับเด้อผมก็สิไปท่าอยู่หน้าร้านพุ่นล่ะอ่า ผมสิไปท่าอยู่อั่น ท่าไอ้ พี่จิมมี่น้องตุ่มตามแล้วก็ จักบ่ได้แน่ถ้าไปมาก็โอเคผมสิไปท่าก่อนอยู่พุ่นนะครับเอ่ออยู่ร้านข้าวหน้าเป็ดครับ อยู่สี่แยกบ้านนาอ้อยนะครับเดี๋ยว สี่แยกบ้านนาอ้อย ปากทางเข้าไอ้เรือนจำสกลนครครับ นี่ก็ซุ้มประตูเมือง อืมทหาร เยอะมากเลยครับวันนี้
เพื่อแสดงความ
ครับมื้อนี้รถก็หลายหลายเด้อครับเด้อเข้าไปสนามบินก็หาหม้องจอดรถก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายรูปถ่ายหยังเลยครับก็เลยออกมาเลย
เสด็จวันนี้นะครับที่ประติมากรรมหรือว่าประตูเมืองสกลนครของเรานั่นเองนะครับเวลาสิบสี่นาฬิกา
อืมเพราะว่า มีแต่พวกคณะ
จากนั้นนะครับการแต่งกายในโทนเสื้อสีเหลืองนะครับ
ราชการเพิ่นครับเพราะมื้อนี้น่าจะเป็น
ทางเทศบาลนครสกลนครจึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้อง
ไอ้ มอบอันนี้นำบ่ มอบปริญญาบัตรบ่ครับประมาณนี้
ทุกท่านนะครับที่ว่างเว้นจากภารกิจแล้วนะครับจะเฝ้ารับเสด็จโดยพร้อมเพรียงกันก็เชิญได้นะครับเวลาสิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
ถ้าถ้าจำบ่ผิดเพราะว่า ทางเครื่องก็ คณะรัฐมนตรีหรือไอ้
ณบริเวณประติมากรรมหรือว่าประตูเมืองสกลนครของเรานะครับการแต่งกาย
ไอ้ นี้ทางเจ้านายเพิ่นก็มาหลายครับ รถก็เลยหลาย ราชการพวก ทหารตำรวจก็หลายครับเพิ่น อันนี้อำนวยความสะดวกความปลอดภัย เอ่อครับดูความเรียบร้อย เอ่อในถนนในอย่างครับ ผมก็เลยว่าสิไปท่าอ้ายจิมมี่อยู่ร้านใน นี้เด้อเดี๋ยวเพิ่นมา ลุงพลก็ผมขับนำก้นเพิ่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 นก็เลยออกเพิ่นเลี้ยวซ้ายออกไปทางพู้นไปทางน่าจะไปทาง นาบิ๊กซี่โรงพยาบาลเพิ่นนะครับโรงพยาบาลแต่ผมว่าเพิ่นไปทางไหนผมก็บ่ได้ ผมก็เลยบ่ได้ตามเพิ่นไปครับผมก็เลยออกมาทางนี้ ผมก็เลยอ้อมไปอ้อมมาเพราะ รถติดหลาย เดี๋ยวมา จะไปรอพี่จิมมี่อยู่ที่ร้าน ข้าวหน้าเป็ดนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบีบแตรใส่ผมอยู่เมื่อเช้านี่โอ้ย เนาะก็เลยออกมาไม่ทันเลย จริงๆ อืมที่จริงผมก็ตื่นแต่เช้าเลยครับตื่นเมื่อเช้าตื่นแต่ตีสองครับมาตลาดครับ แล้วก็ซื้อพวกของสดพวกหยังไปขายครับ อ่าพวกไก่ย่างพวกปลาพวกหมูพวกไก่ครับ โอเคนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวถิ่นกกอกครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม